ดิฉันดร.ฉัตรวณิชพวงมาลัย แพทย์รุ่นที่ 4 ของตระกูลหมอชอนพวงมาลัยแห่งเมืองเพชรค่ะ คืออาการของโควิดเนี่ยคนก็จะเริ่มเป็นที่เจ็บคอ ไอ ตาแดงนะคะ ถ้าสมมุติมันเข้าปอดก็จะหายใจลำบาก หายใจแบบเหมือนไม่อิ่มอะค่ะ หายใจติดขัดนะคะ แล้วก็อาจจะไปถึงหัวใจ หัวใจก็จะเริ่มติดขัดแบบการไหลเวียนเลือดก็จะไม่ดี เราก็จะเกิดอาการเหมือนแน่นหน้าอกไม่ไหวแล้วจะอ่อนเพลียนะคะ หรือไปที่ม้ามเราก็เริ่มปวดหลัง เริ่มมีอาการปวดหัวขึ้นมาด้วยร่วมด้วยนะคะก็ทำให้เจ็บชายโครงนะคะ ถ้าไปถึงลำไส้ก็จะมีการถ่ายท้องนะคะ ก็จะเริ่มถ่ายท้อง แล้วก็กินอาหารไม่ได้นะคะ ประมาณนั้นค่ะ คือเชื้อมันไม่ได้ต่างกันค่ะ ในเชื้อโควิดเนี่ยมันเกิดแต่ละหน้าเนี่ยคือเชื้อมันตัวเดิม แต่ว่าฤดูกาลมันเข้ามาแทรก เพราะฉะนั้นฤดูกาลที่มันเกิดในหน้าฝนไปหนาวเนี่ยปลายฝนต้นหนาวเนี่ย อันเนี้ยความร้อนมันเห็นเขาบอกว่ามันอยู่ในที่เย็นมันจะติดง่ายใช่ไหมคะ พอเจอในที่ร้อนก็จะติดยาก อันนั้นไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลย อันนั้นมันอยู่ในฤดูของมัน ฤดูของมันเนี่ยความร้อนในภายนอกเนี่ยมันน้อย มันทำให้ไข้ไม่รุนแรงมากนะคะ เราจะเห็นว่าโควิดในช่วงนั้นน่ะเราเป็นน้อยมาก ไม่ค่อยระบาด แต่ทำไมโควิดในช่วงโควิด3เนี่ยมันระบาดเร็วมาก แล้วก็ติดแล้วก็ตายเร็วมาก เพราะว่ามันจะวิ่งเข้าปอดได้เร็ว เพราะความร้อนมันสูงนะคะ มันก็เลยทำให้วิ่งเข้าปอดได้เร็ว คนก็จะตายโดยการหายใจไม่ออก หายใจไม่ทันเนี่ยค่ะ ก็จะเริ่มหายใจไม่ได้ก็มีอาการแบบ ตายได้นะคะ